สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรพจน์ธรรมพเลิศแพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางสาขาประสาทวิทยานะครับ วันนี้ก็อยู่ในซีรีส์ที่เล่าให้ฟังว่าจะพูดเกี่ยวกับเรื่องชาให้มันเหมือนครบ จบไปในคลิปเดียวเลยนะครับ ก็ คลิปที่แล้วก็เร็วๆนี้ก็พูดเรื่องกับชาหน้านะครับ ชาหน้าแบบไหนที่สำคัญเร่งด่วนนะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงชานิ้วนะครับ ซึ่งจริงก็คิดว่าเคยพูดไปแล้วนะครับ แต่วันนี้จะมาสรุป ง่ายๆเลยแล้วกันว่าโรคไหนเจอบ่อยอะไรเงี้ยนะครับ ชานิ้วจริงๆเนี่ยเป็นอันที่เจอบ่อยมากนะครับ อันนี้ต้องขอพูดว่าชาแค่นิ้วนะครับไม่ใช่ว่าชาครึ่งซีกหรือชาหน้าร่วมด้วยนะ อันนี้ขอพูดแค่ชานิ้วเลยนะครับ แล้วก็มีอาการแค่ชานิ้วอย่างเดียว ไม่มีอาการชาอย่างอื่นนะครับ ปกติเนี่ย เส้นประสาทที่เลี้ยง นิ้วเนี่ยนะครับ มันจะมาจากแถวหัวไหล่นะครับเขาเรียกว่าร่างแหเส้นประสาท brachial plexus นะครับ ซึ่ง มันร่างแหตรงเนี้ยนะครับ ขนาดใหญ่เหมือนเท่าดินสอเลยนะครับ มันถูก เลี้ยงมาจากเส้นประสาทเขาเรียกว่ารากประสาทแถวแถวต้นคออีกทีหนึ่งซึ่งรากประสาทต้นคอเนี่ย มันออกมา ระหว่างข้อของกระดูก นะครับ แล้วก็อยู่ข้างๆกับหมอนรองกระดูกเลยนะครับนะ ฉะนั้น ถ้าเรารู้เนี่ยก็คือว่าเส้นประสาทเนี่ยมันออกมาจากแถวแถวกระดูกคอนะครับ อยู่ระหว่างกระดูกนะครับ อย่างเช่นหมอยกตัวอย่างว่ากระดูก ข้อ 5 ข้อ 6 นะครับ อันนี้ฟังดีนะครับ กระดูกข้อ 5 ข้อ 6 เนี่ย ระหว่างข้อ 5 ข้อ 6 เนี่ย จะมีเส้นประสาทนะครับ เส้นประสาทที่ออกมาระหว่างกระดูกข้อ 5 กับข้อ 6 เนี่ยนะครับ ก็คือเส้นประสาทที่ 6 นะครับเดี๋ยวมันจะตรงกันข้ามกับ คลิปต่อไปที่บอกว่าเส้นประสาทหลังนะ คือเส้นประสาทต้นคอเนี่ย ข้อที่สมมติมันมี 7 ข้อใช่ไหมครับ หมอลืมพูดไปมันมี 7 ข้อเนาะ เส้นประสาทต้นคอมี 7 ข้อ สมมติหมอพูดว่าข้อ 5 กับข้อ 6 เนี่ย เส้นประสาทอะไรออกมาระหว่างกระดูก 2 ชิ้นเนี่ยนะครับ ก็คือเส้นประสาท ที่ 6 นะครับ เส้นประสาทที่ 6 เพราะฉะนั้นเส้นต้นคอเนี่ย มันจะมีกระดูก 7 ชิ้น แต่มี 8 เส้นประสาทนะครับ เพราะว่า ข้อ 7 เนี่ย ข้อ 7 เนี่ยเหนือข้อ 7 มันจะเป็นเส้นประสาท 7 ใช่ไหมครับ แต่ล่างข้อ 7 มันจะเป็นเส้นประสาท 8 ฉะนั้นเส้นประสาทต้นคอเนี่ยมันจะมี 8 เส้น แต่ว่ากระดูกมีแค่ 7 ชิ้นนะครับ พอมันออกมาจาก กระดูกแถวๆระหว่างกระดูกเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆหมอนรองกระดูก แล้วหมอนรองกระดูกเนี่ยก็ชอบกดมันจังเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นรูเล็กๆนะครับ คราวนี้พอมันออกมาปุ๊บมันจะมาสานเชื่อมกันนะครับ เพื่อมาที่รักแร้นะครับ แถวๆหัวไหล่นะครับ แล้วก็วิ่งไปที่ตามแขนเราเนี่ยแหละครับ แล้วก็ไปเลี้ยงมือนะครับ ตอนที่เลี้ยงมือกับนิ้วเนี่ยมันจะเหลือ3เส้นแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ แต่ว่า3เส้นนี้ จุดกำเนิดมันคือมาจากต้นคอทั้งหมดแหละนะครับแต่ว่า พอมันมีการเหมือนกับว่าไขว้กันนะครับแล้วก็กลายเป็นเส้นประสาทส่วนปลายเนี่ย3เส้นนะครับมันก็จะชื่อว่า median ulnar และ radial นะครับ ที่หมอพูดไปทั้งหมดไม่ต้องไปสนใจมันนะครับเอาเป็นว่ารู้แค่ว่ามันมีที่มาที่ไปประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนไข้บอกว่า ชานะครับบอกว่าชานิ้วชี้นะครับนะชานิ้วชี้สมมตินะชานิ้วชี้เนี่ย นิ้วชี้เนี่ยมันจะมีโอกาสเลี้ยงโดยเส้นประสาทส่วนปลายที่มาเลี้ยงนิ้วเนี่ย ก็คือ median nerve นะครับ median nerve เนี่ย แต่รากประสาทก่อนที่จะมาเป็น median nerve เนี่ยเลี้ยงนิ้วชี้เนี่ยมันคือ เส้นประสาทประมาณข้อ6เส้นประสาทรากประสาท6 7แถวเนี้ยนะครับ มันแล้วแต่คนนะครับแต่มันประมาณ6 7ว่างั้นเถอะนะครับถ้า6 7เนี่ยก็สามารถผมยกตัวอย่างว่าสมมติว่า6ละกัน6ละกันนะครับชี้เป็น6 6เนี่ย มันก็จะโดน ข้อที่6กระดูกต้นคอข้อที่6เป็นตัวกด นั้นหมอจะรู้ขนาดนี้เลยนะครับว่าชานิ้วชี้เนี่ยกระดูกต้นคอข้อที่6เป็นตัวกดนะครับนั้นเวลาสแกนมาเนี่ย สแกนปกติอาจจะไม่ค่อยชัดแต่ว่า MRI เนี่ยหมอก็จะเพ่งไปที่ข้อ6เป็นหลักเพราะว่ามันเป็นข้อที่มีอาการนะครับ แล้วก็เป็น คุณหมอกระดูกเนี่ยเขาจะเก่งอยู่แล้วคุณหมอกระดูกเดี๋ยวนี้เขาก็แบ่งเฉพาะทางกันนะครับว่า รักษากระดูกสะโพกกระดูกเข่ากระดูกหลังเขาจะ ช่วยร่วมดูว่าเวลาจะผ่าเนี่ยจะผ่าข้อไหนดีนะครับ ข้อที่มีอาการก็น่าจะเป็นข้อ6อย่างนี้นะครับงั้นหมอไล่ไปเลยทีละนิ้วเลยนะครับนะคือ แถวแถวนิ้วโป้งกับชี้เนี่ยนะครับ ถ้าชานะ นิ้วใดนิ้วหนึ่งหรือทั้ง2นิ้วเนี่ยครับมีโอกาสเป็นเส้นประสาท median nerve นะครับหรือกระดูกต้นคอ รากประสาทข้อที่6และก็มักจะเกิดจากกระดูกหมอนรองกระดูกแถวแถวข้อ6เนี่ยเป็นตัวกดนะครับ ข้อ5ข้อ6เป็นตัวกดนะครับงั้นหมอสรุปเลยก็คือ ถ้าชา2นิ้วนี้เนี่ยมักจะเกิดจากเส้นประสาทมีเดียนนะครับเส้นประสาทมีเดียนคืออะไรนะครับ ก็คือมีโอกาสบ่อยที่สุดก็คือโรคพังผืดทับข้อมือครับที่มัน มาเลี้ยงมันมา median nerve เนี่ยมันผ่านอุโมงค์ตรงพังผืดทับข้อมือเนี่ยแหละนะครับหรือจะเกิดจากไม่ใช่พังผืดทับข้อมือก็ได้เกิดจาก รากประสาท อันที่6โดนกดทับก็ได้ถามว่ากดทับจากอะไร กดทับแถวแถวข้อกระดูก5กับ6นะครับระหว่างตอนนั้นจะมีหมอนรองกระดูกอยู่อันนึงเป็นตัวกดนะครับ นิ้วกลางก็จะมีโอกาสเป็น อาจจะยังเป็น median nerve ก็คือเป็นพังผืดทับข้อมือได้นะครับแล้วก็เลี้ยงโดยเส้นประสาทเส้นที่7ใช่ไหมครับ เส้นประสาทเส้นที่7เนี่ยอยู่ระหว่างกระดูกข้อ6กับข้อ7นะครับนั้นก็หมอนรองกระดูกระหว่างข้อ6กับข้อ7เนี่ยแหละ อาจจะเป็นตัวกดทับก็ได้นะครับ2นิ้วนะครับ2นิ้วเนี้ยมันถูกเลี้ยงโดย ulnar nerve นะครับ ulnar nerve เนี่ย มันจะผ่านอุโมงค์แถวแถวข้อศอกนะครับ ตรงนี้นะครับด้านในข้อศอกด้านในนะครับ แล้วมันก็จะผ่านแถวนี้มันจะเป็นรากประสาทประมาณข้อ8นะครับรากประสาทข้อ8มันก็จะอยู่ ใต้กระดูก หมอนใต้กระดูกที่7นะครับใต้กระดูกที่7นะ อยู่ใต้กระดูกที่7นะครับเป็นหมอนรองกระดูกส่วนข้างล่างของกระดูกอันที่7นะครับเพราะฉะนั้นถ้าโดยสรุปเลยก็คือถ้าชา2นิ้วเนี้ยนิ้วใดนิ้วหนึ่งก็ได้นะครับ มักจะเกิดจากถ้าไม่ใช่ โดนพังผืดแถวแถวข้อศอกกดทับนะครับ ซึ่งมันมักจะเกิดจากการเท้าคางนะครับหรือว่านอนแล้วพิง พนักแขนแล้วตรงบริเวณด้านในข้อศอกไปกดนานๆหรือว่า นอนติดเตียงแล้วข้างนั้นไปทับนอนตะแคงด้านนั้นซะเยอะอะไรเงี้ยนะครับ หรือเป็นคนป่วยที่นอนติดเตียงนะครับ หรือไม่งั้นก็ต้องเป็นกระดูกต้นคอนะครับเส้นประสาทอันที่7ซึ่งมันอยู่ด้านล่างของกระดูกต้นคอ ข้อที่7นะครับหมอนด้านล่างมันมากดนะครับ นั่นก็คือ ชานิ้วเนี่ยน่าจะสรุปไว้ประมาณนี้นะครับส่วนท่า test เนี่ยพังผืดทับข้อมือมันมีท่า test ที่หมอเคยทำให้ดูเนาะ ก็ลองไปดูในคลิปก่อนหน้านี้น่าจะได้นะครับ ฉะนั้นก็เบื้องต้นก่อนที่จะเจอคุณหมอครับก็หลีกเลี่ยงครับ พังผืดทับข้อมือก็อย่าไปยกของหนักนอนทับในท่างอแขนใช่ไหมครับอย่าก้มคอนะครับ ส่วนเส้นประสาทข้อศอกโดนกดทับแล้วก็หลีกเลี่ยงการ นอนเท้าแขนการวางไว้ที่ พนักเก้าอี้ดูทีวีกลางวันนานๆอย่างเงี้ยให้หลีกเลี่ยงนะครับโดยเฉพาะเก้าอี้ ที่เราวางนะครับแล้วก็อยู่นานๆในท่าดูทีวีอย่างเงี้ยครับหรือนอนตะแคงไปด้านนั้นก็ให้หลีกเลี่ยงแล้วก็หลีกเลี่ยงการ ก้มศีรษะนานๆนะครับ นี่ก็ถือว่ามาสรุป ในเรื่องของชานิ้วนะครับขอบคุณครับ